สวัสดีนะครับ อี พี นี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพามากินข้าวเที่ยงกันนะครับ มีเมนูอะไรบ้าง มาดูกันเลย อันนี้จะเป็นหอยจุ๊บ หอยขมบ้านเราอะครับ พอดีแม่แกต้มแล้วแกก็จิ้มให้นะครับ และอันนี้ก็น่าจะเป็นตำถั่วที่ตำเอง ใส่ปลาร้าที่แม่สับ ปลาร้าดิบนิดนึงนะ เพื่อ เพื่อเป็นการเพิ่มอรรถรส แล้วก็มะเขือขมเนี่ยปลูกที่บ้านเองก็จะอร่อยอยู่นะครับ แล้วก็จะมีใบผักอีเลิศบ้านเฮาเนาะ หรือว่าใบชะพลูนะครับ ไว้กินกับตำถั่วกับหอยจุ๊บหอยขม แล้วก็มีใบใบขิงนี่ก็จะอร่อย แล้วก็มีอีปูสองตัวนี้นะครับ แล้วก็มีแจ่วบอง แล้วก็มีเอ่อก้อยหอย พอดีแม่แกจิ้มให้นะครับ แล้วก็เลยเอามาก้อย ก็มีตัวหอยเนาะ หอยจุ๊บ หอยแดง หอยขม แล้วก็ใส่ปรุงรสข้าวคั่ว หัวหอม มีพริกป่น ชูรงชูรส น้ำปลา บีบมะนาวลงไปแก้คาวนะครับ แล้วก็จะกินกัน แล้วก็จะน่าจะอร่อยอยู่นะครับ แล้วก็ใส่ผงนัวด้วย แล้วก็ข้าวเหนียวแม่แกปั้นใส่ถุงมาให้นะครับ เมื่ออาทิตย์วันเสาร์ก่อน พอดีกลับบ้านไปเยี่ยมแม่กับพ่อ ตานวลกับยายนางที่บ้านนะครับ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเมนูที่เราจะกินตอนเที่ยงกันในวันนี้นะครับ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง นะครับ ยี่สิบสอง สิงหาหกสี่ ตัวนี้ แล้วก็จะมีอีปู เห็นไหม น่ากินมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะกินให้ดูก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับ ยั่วน้ำลายก่อนนะครับ ตัวนี้เห็นไหม น่ากินมากๆเลย อันนี้ก้อยหอยบ้านเรา ถ้าซื้อเองที่ตลาดไม่รู้ว่ามัน เนาะ ไม่รู้มันจะสะอาดเหมือนที่เราทำเองหรือเปล่านะ อันนี้แม่แกต้มแล้วก็จิ้มออกมาให้นะครับ รวมไปถึงเนี่ยตัวนี้ อันนี้ก็ไว้กินกับตำถั่วนะ แล้วก็มีเนี่ยมะเขือ แล้วก็ขิง ใบชะพูผักอีเลิศบ้านเราอ่ะ จริงๆแล้วที่แรกว่าจะเอามา เอ่อ มาแกงคั่วหอยขม แต่เออคิดไปคิดมาเนี่ย แบบนี้มันกินง่ายกว่า กินกับตำถั่วแล้วก็ใบชะพูนะที่แม่แกเตรียมมาไว้ให้เนาะ เดี๋ยวเราจะมากินให้ดูก่อนเนาะ นี่ ปึ๊บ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  เดี๋ยวนะ นะครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะกินให้ดูนะ เดี๋ยวเอาข้าวเหนียว แล้วก็จิ้มแจ่วก่อน อืม อืม อร่อย แจ่วบอง นี่ก็ใบชะพู แล้วก็เอาหอยใส่นี่ แล้วก็เอาตำถั่วใส่ไปด้วยกัน แล้วก็ทำ ทำเป็นกินเมี่ยงไปเลยเนาะ อืม อร่อยแล้ว อืม อร่อย มันเป็นก้อยหอย นะ อืม อร่อย คือมันไม่คาว แม่แกต้ม แล้วก็ จิ้มมาให้ แล้วมาปรุงรสเอง อร่อยมากๆเลย อืม มันจะเป็นใบขิง อร่อย หอมๆ หัวมันก็กินได้ ใบมันก็กินได้ อืม ใบชะพู เอาหอยใส่นี่ เป็นเมี่ยง ใส่ตำถั่วลงไป แล้วก็อ่ำ อืม อร่อย จิ้มแจ่ว ปู ปูนาได้สองตัวแม่มาให้ อืม เยี่ยม อร่อย อยากให้มาชิม ใบขิง อืม ลองตักตำถั่วครับ เดี๋ยว อี พี นี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืม กดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามเพจของคุณครูอาร์ราแตด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ไว้เพียงเท่านี้ แล้วค่อยมาเจอกันใหม่ว่าเราจะพาไปชิมอะไรนะครับ สวัสดีครับ